มีการแลกเปลี่ยนเสื้อกันของนักเรียน ก็เลยป้าก็เลยลองมาดูอยู่ ก็คือโอก็ว่ามีโครงการอย่างนี้มีมีจริง เป็นสื่อกลางที่ดีมากเลยที่ว่าได้ทำโครงการนี้ กับผู้ที่ยากไร้
มันดีอ่ะจากที่เราต้องใช้เงินซื้อชุด ตกประมาณเสื้อกางเกงเนี่ยห้าร้อยกว่าบาท เราก็เสียแค่ค่าปักชื่อ เผลอๆร้านทางร้านเขาก็ไม่เอาเพราะเราของมาแลก
เป็นเวลากว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว ที่ครูยุพิน โตโทน ครู กศน. วัย ห้าสิบแปด ปี ยังคงยึดมั่นในโครงการมีและแบ่งปัน เพราะเธอเชื่อว่า ความดีที่เธอทำ ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น สิ่งสำคัญคือการได้มองเห็นรอยยิ้มแห่งความสุขของผู้รับ เสื้อผ้าเก่าที่บางคนมองข้าม แต่กลับมีค่าที่ยิ่งใหญ่สำหรับอีกหลายคน และสิ่งที่ครูยุพินตอบแทนคำขอบคุณ คือการปักเสื้อให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย จากจุดเล็กๆ สังคมได้มองเห็นในสิ่งที่ครูตั้งใจส่งต่อ จนเกิดเป็นพลังแห่งการแบ่งปัน ผู้คนทั่วประเทศต่างส่งความช่วยเหลือมาให้ไม่ขาดสาย อีกความตื้นตันใจคือการได้รับหนังสือชื่นชมจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ นั่นเป็นเครื่องตอกย้ำให้ครูยุพินยังคงดำเนินการโครงการนี้ต่อไป การสร้างโอกาสไม่มีวันจางหาย ในมุมเล็กๆของหมู่บ้านในตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ครูยุพิน โตโทน ที่ยังคงยืนหยัดเพื่อสร้างอนาคตให้กับเด็กๆที่เขาถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กนอกระบบ สังคมอาจมองข้าม แต่ครูยุพินกลับมองเห็นคุณค่าในตัวพวกเขาเหล่านั้น เพราะเธอรู้ดีว่า เธออาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถมอบแสงสว่างในชีวิตให้กับเด็กๆเหล่านั้นได้ ลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ติดอยู่บนผนังและในหนังสือ ซึ่งมีข้อความว่า ร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้ คำพระราชทานนี้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจให้ครูยุพินยังคงยึดมั่นในหน้าที่ของเธอ เพราะเธอเชื่อว่า การปลูกฝังรากฐานที่มั่นคงให้เด็กๆ สามารถอ่านออกเขียนได้ จะพาพวกเขาก้าวสู่ชีวิตที่ดีต่อไป ครูยุพินมักจะคิดถึงคำสอนของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย และพระราชหฤทัยให้กับการศึกษา โดยเฉพาะกับเด็กผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดาร ทุกครั้งที่เธอสอนลูกศิษย์ ครูรู้ดีว่า พวกเขาเหล่านั้นอาจไม่ได้เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุด แต่อย่างน้อยพวกเขาก็สมควรที่จะได้รับโอกาส โอกาสที่จะได้เรียนรู้ เติบโต และเดินตามความฝันของตนเองได้อย่างไม่อายใคร ถึงแม้จะต้องทำงานในพื้นที่ชนบท แต่ครูก็ไม่เคยเอาความลำบากนั้นมาเป็นเหตุผลให้หยุดทำงาน แม้เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยรอยน้ำตาและความเหนื่อยล้า แม้โลกภายนอกไม่เคยเห็นสิ่งที่เธอทำ แต่เธอรู้ดีว่าเธอทำเพื่อใคร และยังทำแบบเดิมซ้ำๆทุกวัน เพื่อคอยเติมเต็มความฝันให้กับเด็กด้อยโอกาสตลอดมา เช่นเดียวกับนางสาวสุวัชยา จันทาภิรมย์ หรือพอเพียง ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ครูยุพินได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้ กลับมามีความฝันอีกครั้ง จนในที่สุดเธอได้รับรางวัล นักศึกษาดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก้าวเข้าสู่สมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดกำแพงเพชร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และความสำเร็จของพอเพียง คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าความพยายามของครูยุพินไม่เคยสูญเปล่า สำหรับคนอื่นอาจมองว่าเธอเป็นเพียงครูธรรมดาคนหนึ่ง แต่สำหรับลูกศิษย์ของเธอแล้ว ครูยุพินเป็นดั่งความหวัง เป็นดั่งแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้สร้างที่แท้จริง
ไม่สำคัญว่าเราทำงานในตำแหน่งอะไร สำคัญที่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไร และใครได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ เรามีความสุขกับการที่เราทำแบบนี้ทุกๆวัน เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี